ตัวนี้สั่งอะไรมาครับของใหม่จาก Lazada นะครับเบอร์ 148 นะครับ พอดีร้านที่ซื้อประจำเบอร์ 150 ขาดตลาดไม่มี นะครับเบอร์ 148 ตัวนี้ Heatter ตัวนี้เราจะมาใส่ อันดับแรกเราก็คลายน็อตออกก่อน เราขันน็อตพอหลวมๆก่อนนะครับ ขันน็อตพอหลวมๆแล้วก็จับตัว Heatter จับให้เข้าที่นะครับ พอได้ที่แล้วเราก็ล็อกน็อตให้แน่นเลยขันน็อตให้แน่น ขันน็อตให้สนิทให้แน่นเลยครับ ให้แน่นให้กระชับเพราะว่าความร้อนตัวฮีตเตอร์ จะได้แผ่ ความร้อนจะได้แผ่เข้าตัวหม้อสแตนเลสหม้อต้มสแตนเลสเนี่ย เช็คดูนะครับว่ามันแน่นสนิทไหม นะ โอเค ได้ที่แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น line กับ neutral ตัวนี้เป็น neutral ตัวนี้เป็นไลน์นะครับไฟเข้า เทอร์โมสตัท ครับ ในแผงนี้เขาเขียน line neutral ก็คือไลน์ไฟเข้าตัวนี้ ไฟเข้านี่ไฟมานี่ ไฟเข้าเทอร์โมสตัทตัวนี้ผ่านเทอร์โมสตัทออกมาเข้าขดลวดความร้อนขดลวดความร้อนคือตัวนี้ นะครับออกจากเทอร์โมสตัทมา เข้าขดลวดความร้อนออกขดลวดความร้อนเป็น neutral นะครับ นี่เป็น neutral เข้าตัว neutral แต่ที่อะไรที่ซื้อมาสีมันจะไม่ตรงกัน สีของสายไฟจะไม่ตรงกัน แต่ในฐานะที่เราเป็นช่าง ในฐานะที่เราเป็นช่างเราไล่วงจรได้เราก็จะไล่วงจรแบบนี้ นี่ line neutral ตัวนี้คือตัวอุ่นขดลวดอุ่นนั่นเองขดลวดอุ่น ทำไมจะรู้ว่าตัวไหนขดลวดอุ่น เราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้สมมติเราจับคู่นี้ขดลวดอุ่น จะมีความต้านทานสูง แล้วขดลวดความร้อนจะมีความต้านทานต่ำดูนะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดู นะครับเดี๋ยวจะวัดขดลวดอุ่นดูก่อนนะขดลวดอุ่น ความต้านทานสูง 0.599 โอห์มครับความต้านทานสูงนะคือมันจะอุ่น ความต้านทานสูงทำให้ไฟจ่ายไปน้อยนะครับ มีความต้านทานไฟสูงไฟจ่ายไปน้อยมันถึงเป็นอุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูขดลวดต้มนี่ ขดลวดต้ม มีความต้านทาน 0.074 0.073 เอง 0.073 โอห์ม แล้วมิเตอร์ร้องด้วยแทบไฟแทบจะผ่านไป 100% ครับมีความต้านทานต่ำเพราะว่า มันเป็นขดลวดความร้อนมันจะมีความต้านทานของตัวมันเองนะครับ ก็คือเราก็จะรู้ว่าคู่นี้เป็น ตัวต้มขดลวดต้ม ตัวนี้คือขดลวดอุ่น โอเคเดี๋ยวเราเริ่มประกอบเลย ใส่สายดินนะครับ ใส่สายดินนะครับเขียวเหลืองไปแล้วสายดิน แล้วก็อันนี้ขั้วปลั๊ก นี่ครับ แดงน้ำเงินนะครับลายนิวตันนะครับ ลดลั่นตัว ขันให้แน่นเลยนะ โอเคขันแน่นเสร็จแล้วเราก็ใส่ ปลั๊กไฟใส่สาย ไฟเมน ไลน์แล้วก็ นิวตัน เดี๋ยวใส่ตัวยึดสายตัวนึง โอเค เรียบร้อยแล้วครับล็อกสายเทอร์โมสตัท ไม่ใช่ล็อกสายเทอร์โมฟิวส์นะครับไม่ให้เคลื่อน โอเคใส่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ประกอบตัวฐานได้เลย ประกอบฐานต้องใช้ไขควงแบนนะครับ งัดเข้าไปเลย ค่อยๆงัด โอเคเรียบร้อยแล้วมันก็จะหมุนได้ครับ ฐานก็จะหมุนได้เดี๋ยวเรามาทดลอง ต้มดูเลยนะครับ ใส่น้ำไปก่อนนะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ ไฟแดงขึ้นแล้วครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับไฟสีแดงขึ้นแล้วครับสถานะต้ม นี่น้ำเดือดสุดๆแล้วนะครับน้ำเดือดปุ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 ดเต็มที่แล้ว ตัดแล้วนะครับเดือดเสร็จแล้วตัด จากไฟแดงดับไปแล้วมาขึ้นเป็นไฟเขียวนะครับ ขึ้นเป็นไฟ warm นะครับ นี่นะครับไฟเขียวไฟ warm ขึ้นแล้วครับ ไฟแดงดับไปแล้วนะครับไฟ warm
ก็ครับ
โอเค
แค่นี้นะครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็นไหมครับ ไฟแดงหายไปขึ้นไฟฟอร์มไฟเขียว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ก็คือหายเลิกเดือดแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ